คุณเคยฝันแบบนี้บ้างไหม ฝันเดิมๆซ้ำๆทุกคืน ฝันถึงป่าทึบที่เต็มไปด้วยหมอกกับหลุมศพที่ไม่มีชื่อ แพรวาคือชื่อของเธอเป็นนักศึกษาสาวปีหนึ่ง เธอเพิ่งย้ายมาอยู่หอพักคนเดียว หลังจากเธอเอนทรานซ์เข้ามหาลัย ได้คณะที่ต้องการ เธอเลือกหอพักนี้เพราะไม่ไกลจากมหาลัยมากนัก และที่ใกล้กว่านี้ก็ไม่ว่างเต็มหมดแล้ว แต่เธอหารู้ไม่ว่าหอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ป่าช้าและท้ายวัด เหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้เธอต้องฝันเห็นหลุมศพในป่า อยู่บ่อยๆ ฝันเห็นหลุมศพเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ และเริ่มได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่มีชื่อ ทั้งกลางคืนกลางวัน หรือในห้องเรียน คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่เธอต้องฝันอีก ดึกสงัดแล้วหมาก็เห่าหอน เริ่มรับกันมาเป็นทางยาวมาจากป่าช้า มาหยุดใกล้หอพัก มันเห่าหอนสักพักก็หยุด แพรวานอนกระสับกระส่ายเหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็น เธอฝันเห็นป่าทึบหมอกหนา เธอเดินไปเจอหลุมศพร้างหลุมเดิม เหมือนมีอะไรดลใจให้เธอต้องหยุดตรงหลุมศพนั้น และแล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เธอสะดุ้งเฮือกขึ้นมาหอบหายใจรัวๆ มือจับโทรศัพท์แน่นมีสายเรียกเข้าหน้าจอแสดงสายที่ไม่ได้รับ ไม่รู้จัก เธอมองเวลาตอนนั้น เป็นเวลาเข้าล่วงไปตีสามสามนาทีแล้ว ที่ห้องเรียนมหาลัยวันนี้ เธอมาเรียนตามปกติ แสงแดดอ่อนๆ สอดส่านเข้ามาในห้องเรียน แพรวาพยายามตั้งใจเรียน แต่หูเธอกลับได้ยินเสียงกระซิบ แพรวา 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 อยู่หลายๆครั้ง มันรบกวนประสาทรับรู้ส่วนในของเธอทำให้หงุดหงิดกระวนกระวาย มันบังคับจิตเธอให้จับจ้องแต่หลุมศพเมื่อคืนที่ผ่านมา เธอพยายามฝืนไม่คิดอยู่หลายครั้ง แต่ไม่ได้ผลจนเพื่อนนั่งข้างๆถาม แพรวา แพรวาเธอเป็นอะไรไหมอ่ะ เปล่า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 ไม่มีอะไร แพรวาตอบเพื่อนไป เธอมองมือถืออีกครั้ง มีสายไม่ได้รับ มันโทรเข้ามาอีกแล้วเป็นเบอร์เดิม เธอเริ่มค้นหาประวัติเบอร์แปลกๆนั้น คืนหนึ่ง เธอตัดสินใจตามเสียงนั้นไป ยังป่าลึก ป่าที่เธอเคยเห็นซ้ำๆในฝัน และที่นั่น เธอเจอกับหลุมศพในหมอกหนา ไม่มีชื่อ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีใครมาเยี่ยม มือถือเธอสั่นอีกครั้งหนึ่ง เสียงที่ดังออกมาจากปลายสายกระซิบว่า ฉันอยู่ใต้เท้าเธอ ขอบคุณที่มาหา เธอตกใจสุดขีดกับเสียงนั้น มือไม้แขนขาแข็งทื่อทำอะไรไม่ได้ แทบช็อกล้มทั้งยืน มีอาการกลัวขึ้นมา ทั้งๆที่ก่อนออกจากห้องใจแข็งไม่กลัวต่อสิ่งใดๆ และต้องการจัดการกับเสียงที่มารบกวนเส้นประสาทอยู่ทุกวี่ทุกวันด้วย พอมาเจอของจริงเข้าใจกลับแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนแอเหมือนผักต้ม แพ้อำนาจของวิญญาณเข้าจนได้ พอเสียงนั้นหายไป เธอจึงได้สติแล้วเผ่นกลับห้องทันที หลังจากวันนั้นชีวิตเธอก็เปลี่ยนไป เธอเริ่มเห็นเงาในกระจก ได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมั่ง พูดกับตัวเองมั่ง เล่นหยอกล้อกับตัวเองอยู่บ่อยๆมั่ง จนเพื่อนในห้องถาม เธอเปลี่ยนไปไหมแพรวา พูดกับตัวเองแบบนั้นน่ะ ไปหาหมอเช็คประสาทก่อนดีไหมแก ฉันว่ามันไม่ปกติในสมองเธอนะ แพรวาก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดของเพื่อนๆที่มาห้อมล้อมพูดคุยกับเธออยู่ แล้วคืนหนึ่ง ขณะเธอกลับมานอนในห้องตามปกติ ดึกสงัดคืนนั้น แพรวาก็หลับไหลอยู่ และแล้วเสียงหมาก็เห่าหอนขึ้นมาดังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาหยุดตรงหอพักของเธอ และแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ชื่อผู้โทรคือชื่อของเธอเอง เธอกดรับสาย ได้ยินคำพูดว่า ตอนนี้เธอคือฉัน พอเช้าวันต่อมาไม่มีใครพบแพรวาอีกเลย แต่มีชาวบ้านคนหนึ่ง เขาเข้าไปในป่าลึกนั้น เขาเห็นหลุมศพใหม่ข้างๆหลุมศพเดิมที่ไร้ชื่อนั้น